กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ พบกับช่องสูตรคำนวณหวยเด่นเลขดังนะครับ สำหรับเลขกำลังวันนะครับ ของงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับ ก่อนจะไปเชิญรับชมนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังก่อนนะครับ ตั้งแต่ต้นปีนะครับ วันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสาม นะครับ เลขกำลังวันศุกร์นะครับ ให้มา หกสามสี่ นะครับ ออก เจ็ดเจ็ดสี่ นะครับ เข้าที่เลขสี่นะครับ ต่อไปนะครับ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหกสาม นะครับ เลขกำลังวันเสาร์นะครับ สี่เจ็ดแปด นะครับ ออก สองสองเจ็ด นะครับ เข้าที่เลขเจ็ดนะครับ งวดต่อไปนะครับ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสาม นะครับ เลขกำลังวันอาทิตย์ ให้มาที่ หกสี่ห้า นะครับ ออก สี่ศูนย์สาม นะครับ เข้าที่เลขสี่นะครับ งวดต่อไปนะครับ หนึ่ง มีนาคม หกสาม นะครับ เลขกำลังวันอาทิตย์ ให้มาที่ ห้าเจ็ดสี่ นะครับ ออก เก้าสามแปด นะครับ งวดนี้หลุดนะครับ ต่อไปนะครับ งวดวันที่ สิบหก มีนาคม หกสาม นะครับ เลขกำลังวันจันทร์นะครับ ให้มา สี่เก้าสาม นะครับ เลขที่ออกนะครับ สี่สี่หก นะครับ เข้าที่เลขสี่นะครับ งวดต่อไปนะครับ สิบหก พฤษภาคมนะครับ หกสาม นะครับ เลขกำลังวันเสาร์นะครับ ให้มา หนึ่งห้าเจ็ด นะครับ ออก ศูนย์เก้าห้า นะครับ เข้าที่เลขห้านะครับ งวดต่อไปนะครับ หนึ่ง มิถุนายน หกสาม นะครับ เลขกำลังวันจันทร์นะครับ ให้มาที่เลข สี่เจ็ดเก้า นะครับ เลขที่ออกนะครับ ห้าหกเจ็ด นะครับ เข้าที่เลขเจ็ดนะครับ หลักหน่วยนะครับ ต่อไปนะครับ งวด สิบหก มิถุนายน หกสาม นะครับ เลขกำลังวันอังคารนะครับ ให้มา หกหนึ่งสาม นะครับ เลขที่ออกนะครับ เก้าหกเจ็ด นะครับ เข้าที่เลขหกนะครับ เข้าหลักสิบนะครับ งวดต่อไปนะครับ หนึ่ง กรกฎาคม หกสาม นะครับ เลขกำลังวันพุธนะครับ ให้มา ห้าสี่เก้า นะครับ เลขที่ออกนะครับ สองห้าแปด นะครับ เข้าที่เลขห้านะครับ หลักสิบนะครับ งวดต่อไปนะครับ สิบหก กรกฎาคม หกสาม นะครับ เลขกำลังวันพฤหัสบดีนะครับ ให้มาที่เลข แปดสองสาม นะครับ เลขที่ออกนะครับ สองแปดหก นะครับ เข้าที่เลขแปดกับเลขสองนะครับ หลักร้อยกับหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสามนะครับ เลขกำลังวันเสาร์นะครับ ให้มานะครับสี่เจ็ดแปดนะครับ หนึ่งสิงหาคมนะครับหกสามนะครับ ออกสามเก้าหนึ่งนะครับ วันนี้หลุดนะครับ งวดต่อไปนะครับสิบหกสิงหาคมหกสามนะครับ เลขวันอาทิตย์นะครับ ให้มาหกสี่ห้านะครับ ออกแปดแปดหนึ่งนะครับ งวดนี้ก็หลุดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับงวดต่อไปนะครับ หนึ่งกันยายนหกสามนะครับ เลขกำลังวันอังคารนะครับ ให้มาเจ็ด สามสี่นะครับ ออกเก้าเก้าเจ็ดนะครับ เข้าที่เลขเจ็ดเลยนะครับหลักหน่วยนะครับ ต่อไปงวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกสามนะครับ เลขกำลังวันพุธนะครับ ให้มานะครับหกสี่สองนะครับ ออกศูนย์แปดสามนะครับ งวดนี้ถือว่าหลุดนะครับ ต่อไปนะครับ ไปดูงวดต่อไปเลยนะครับ นี่นะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับหกสามนะครับ เลขกำลังวันพฤหัสนะครับ ให้มานะครับ สามห้าแปดนะครับ ออกแปดเก้าสามนะครับ เข้าที่เลข สามนะครับ กับเลขแปดนะครับ หลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับ งวดต่อไปนะครับสิบหกตุลาคมหกสามนะครับ เลขกำลังวันศุกร์นะครับ ให้มานะครับ หกสามสี่นะครับ ออกศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ งวดนี้ก็ หลุดนะครับ งวดต่อไปนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับหนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสามนะครับ ให้มานะครับเลขกำลังวันอาทิตย์นะครับ ให้มาห้าเจ็ดสี่นะครับ เข้า ออกสี่ศูนย์สี่นะครับ เข้าที่เลขสี่นะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับ การ เลขกำลังวันนะครับ มันก็มีเข้ามีหลุดนะครับบ้างนะครับ จะให้ถูกไปหมดมันก็ไม่ได้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับ งวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสามที่จะถึงนี้นะครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสามนะครับ วันที่ออกนะครับ ออกวันจันทร์นะครับ เลขกำลังวันจันทร์นะครับผมจะให้นะครับ นี่นะครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสามนะครับ เลขออกวันจันทร์นะครับ เลขกำลังวันที่ผมให้ไปนี้นะครับคือเลข สี่นะครับเลขเก้านะครับ เลขสามนะครับ ก็นำไปจับคู่กันเอานะครับ ผมให้เน้นบนมากกว่านะครับมาบนเฉพาะบนนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ